ตั้งแต่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ารุ่น ZT หนึ่งแปดศูนย์ Plus ตอบโจทย์มากครับเครื่องแรง ประหยัดน้ำมัน คนส่วนมากแถวนี้เขาก็ใช้แต่คูโบต้ากันทั้งนั้นแหละครับ อาชีพเกษตรกรครับมาทำนาที่นี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับทำไร่มันสี่สิบกว่าไร่ครับ ทุกก่อนใช้เครื่องยนต์สิบเอ็ดแรงมาก่อนแล้วก็มาใช้สิบห้าแล้วก็มารุ่นนี้ครับ ZT หนึ่งแปดศูนย์ Plus ครับเครื่องยนต์สิบแปดแรงม้า เครื่องยนต์มันก็ไม่สะดุดติดเครื่องมันก็ติดง่าย ชอบครับชอบเพราะว่าความแรงของเครื่องยนต์นะครับ แต่แต่ซื้อมามันก็ใช้งานดีนะครับมันสะดวกในการขนส่งนะครับบรรทุกมันบรรทุกข้าวมันไม่ติดขัดอะไรครับ ดีกว่ามันก็เร็วกว่าแล้วมันก็ลุยทรงลุยทรายอะไรเงี้ยมันแรงกว่ากันนะครับ ขนส่งได้ทันเวลาครับประหยัดต้นทุนสะดวกสบายกว่ากันเยอะครับบรรทุกเสร็จไวแล้วก็มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นได้ครับ เพราะว่าเราเคยใช้ก่อนๆมามันเป็นคูโบต้านะครับตั้งแต่รุ่นแรกก็เลยอยากจะใช้ต่อไปครับ ชอบครับใช้แต่คูโบต้าอย่างเดียว ตั้งแต่ใช้เครื่องยนต์รุ่น ZT หนึ่งแปดศูนย์ Plus ประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันครับบรรทุกหนักก็ไม่มีปัญหาขึ้นเนินขึ้นมอสบายเลยครับ เพื่อนๆลองมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ารุ่น ZT หนึ่งแปดศูนย์ Plus รับรองจะไม่ผิดหวัง